กินแบบ DASH D A S S นะคะ ถนอมหัวใจในวันหัวใจโลก ชอบเรื่องของสุขภาพชะลอวัยฝากกดไลค์แชร์กดติดตามช่องลีชะลอวัยระดับยีนให้ลีด้วยนะคะ วันหัวใจโลกหรือ World Heart Day ในวันนี้นะคะ เรามาทนุถนอมหัวใจเรากันหน่อยสิ ให้แบบให้เขาทำงานให้เราได้ดีทั้งสี่ห้องเลยนะคะ ร่างกายเราจะได้แข็งแรงปลอดโรคที่เกี่ยวกับหัวใจทั้งหลายเลยทั้งหลายทั้งปวงนะคะ การกินแบบ DASH หรือ DASH ก็คือ Dietary Approach to Stop Hypertension นั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็คือแผนการกินเพื่อหยุดยั้งภาวะความดันสูง ทีนี้อย่างแผนการกินแบบ DASH เนี่ยขอเรียกแบบ DASH กัน มันถูกพัฒนามาจากสถาบันวิชาการทางการแพทย์ของสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่เขาให้มื้ออาหารของเราเนี่ยเป็นสารอาหารควรจะเป็นสารอาหารเหล่านี้นะคะ อย่างกลุ่มแรกเนี่ยถ้าเราจะกินพวกแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยให้เราเลือกแบบที่มันมีใยอาหารอย่าง ถ้าเราจะกินขนมปังก็ควรจะเลือกแบบ whole grain ข้าวซ้อมมือข้าวกล้อง เลือกอาหารถ้าเป็นขนมก็คือให้ความหวานต่ำเลี่ยงขนมหวานจัดๆนะคะ อันสองถ้าเราจะกินพวกโปรตีน เราก็เลือกจากปลาไข่นมไขมันต่ำนะคะถั่วเหลืองแล้วก็ธัญพืช พวกนี้มันจะเป็นแหล่งโปรตีนที่สะอาดย่อยง่าย แล้วก็ส่งเสริมการเผาผลาญในร่างกายด้วยค่ะ อันที่สามถ้าเราจะกินพวกผักผลไม้นะคะ ก็เลือกที่มันมีโพแทสเซียมแมกนีเซียมสูงอย่างแบบบรอกโคลีแครอทมะเขือเทศ แล้วก็ผักโขมนะคะ หรือถ้าเป็นผลไม้เนี่ยเราก็เลือกพวกแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม แล้วก็มะม่วงที่ไม่สุกมากนะคะ อันที่สี่เลี่ยงอาหารรสจัดอาหารแปรรูปทั้งปวงเลยนะคะ หลายๆอย่างเลยเพราะมันมีโซเดียมสูงที่ถือว่าการมีโซเดียมสูงเนี่ยถือเป็นศัตรูตัวร้ายของโรคความดันโลหิตสูงเลยนะคะ แล้วก็จำกัดปริมาณโซเดียมต่อวันเนี่ยไม่ให้เกิน สองพันสามร้อย มิลลิกรัม แต่ถ้าเราอายุมากกว่า ห้าสิบ ขึ้นไปหรือเป็นคนกลุ่มเสี่ยงที่กลุ่มเสี่ยงโรคหัวใจหลอดเลือดมีไขมันในเลือดสูงหรือเป็นเบาหวานเนี่ยก็ไม่ควรทานโซเดียมเกิน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ อันที่ห้าเลี่ยงเครื่องดื่มพวกชากาแฟที่มันมีคาเฟอีนสูงๆแล้วก็เลี่ยงแอลกอฮอล์นะคะเพราะจะทำให้สุขภาพหลอดเลือดของเราเนี่ยไม่แข็งแรงเลยนะคะ นอกจากแผนการกินแบบ DASH แล้วนะคะ การเสริมสารอาหารที่เข้าไปช่วยให้หัวใจเราทำงานได้ดีเนี่ยอย่างพวกโคคิวเทนน้ำมันปลา น้ำมันคริลวิตามินเกลือแร่ พวกไฟโตนิวเทรียนนะคะ มันก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย แล้วก็มันจะช่วยดูแลหัวใจให้ทำงานได้ดี แล้วก็ช่วยให้หัวใจห่างจากภาวะความดันสูงได้ดีมากๆด้วยค่ะ ทีนี้วันนี้เราฉลองวันหัวใจโลกกันนะคะ ก็คือด้วยการดูแลหัวใจเราให้แข็งแรงกัน